เอาละค่ะมาที่ Tonight ใกล้ช่างกันบ้างนะคะ มีปัญหากันบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกนะคะเบรกอย่างหนึ่งเนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันนะคะ
ครับน้ำมันเบรกผ้าเบรก
นั่นแหละค่ะแต่ถ้าเบรกไม่อยู่ขึ้นมามีปัญหาแน่ๆนะคะอย่างล่าสุดค่ะก็มีผู้ใช้รถท่านหนึ่งนะคะที่ประสบปัญหาเบรกไม่อยู่เลยเอารถเข้าไปในอู่ไปให้ช่างได้ช่วยตรวจสอบนะคะปรากฏว่าน้ำมันเบรกรั่วค่ะช่างธงชัยเจริญสุขสมาชิกชมรมรวมช่างเพื่อคุณก็ทำการซ่อมแซมรถคันนี้นะคะรวมถึงฝากคำเตือนมายังพวกเราด้วยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธงชัยเจริญสุขเจ้าของอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง วันนี้ ขอนำเสนอเรื่องเบรกรั่ว นะครับ นี่ยืนข้างๆผมนี่คือเจ้าของรถคันนี้นะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถอาการเป็นยังไง
โทษการ เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่ครับแล้วก็ เบรกย้ำไปมันจะไม่อยู่เลยเกือบจะชนรถเขาครับ
ครับ อ๋อถ้าชนเราก็เป็นเรื่องนะฮะ
ครับชนแล้วเป็นเรื่องเลยครับ
ครับผม อ้าวเดี๋ยวนี้เรามาดูอ้าวช่างตีว่าไงเบรกคันนี้เป็นไง
ขั้นแรกเราต้องถอดออกมาเช็คแล้วก็
เบรกรั่วใช่ไหม
ครับผม
อ้าวเบรกรั่ววิธีเช็คไงอ้าวมาตรงนี้ ที่เบรกไม่อยู่เพราะว่า นี่นะครับดูน้ำมันเบรกตรงนี้นะฮะมันจะไหลเปล่า เห็นไหม นี่แหละเบรกรั่วตรงเนี้ย ซึ่งลูกยางลูกหนึ่งไม่กี่สิบบาทแต่ว่าถ้าเราชนตูดเขาเนี่ย มันเยอะ เสียหลายหมื่นเลย เดี๋ยวหลังจากเราทำการบำรุงรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เจ้าของรถไปวิ่งว่าดูว่าอาการนี้จะหายหรือเปล่า หลังจากซ่อมเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เจ้าของรถได้เทสรถ เราจะมาฟังดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างครับหลังจากทำเบรกไปแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยครับพี่เบรกจึ๊กได้ใจเลยครับ
ค่ะ
ครับก็มาตรวจสอบกันนิดหนึ่งครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ
ก็ ใช่ นะคะเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะขอบคุณช่างธงชัยเจริญสุขจากอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ